จัดกันอีกแล้วครับสำหรับวินหลังของสยามครับผม <laughs> อ่ะสวัสดีด้วยนะครับ
สั่งเพิ่ม
สั่งเพิ่ม อันนี้ วินหลังของสยามนะครับอันนี้หน้าเก้าใช่ไหมหน้าเก้าเนาะ
ครับ
หน้าเก้านะครับผม ลูกค้าติดใจครับเลยสั่งเพิ่มอีกหนึ่งชุด <laughs> อันนี้ก็
เขาบอกว่าเมื่อกี้วิ่งเกียร์สองแล้ววิ่งไม่ไหว
วิ่งเกียร์สองไม่ไหว
อืม
ใส่หน้าเก้าไปปุ๊บสบายเลยใช่ไหม
อืม
อ๋อ ก่อนจะใส่นี่เขาย่ำนาเกียร์สองไม่ไหว
อืม
ของโค้งสยามนะครับผม พอดีเขาสั่ง กับพี่สันไปหนึ่งชุดอันนั้นที่เขาเอาไปนี่หน้าอะไร
เก้า
หน้าเก้าเหมือนกัน ก็เลยติดใจ
วิ่งไม่ไหวเลยเอาอีกไป
อ๋อวิ่งไม่ไหวก็เลยเอาโอ้โหบ้า โอ้ถ้าวิ่งไม่ไหวเขาจะสั่งเพิ่มทำไมอ่ะ
วิ่งไหว เขามีสองคัน
เท่าไหร่
เขามีสองคัน
อ๋อเขามีสองคัน คือได้เขาว่าเขาจะสั่งคู่แหละเขาอยากลองอีกชุดหนึ่งก่อนใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงใช่ไหม พอดีว่าเอาไปแล้วย่ำนาเกียร์สองนี้ได้สบายครับเขาเลยติดใจเลยสั่งเพิ่มอีกหนึ่งชุดนะครับผม สำหรับหน้าเก้านะครับสองร่อง หน้าเก้านี่ราคาเท่าไหร่พี่สัน
1,900
1,900นะครับผม 1,900นี่แหละ
1,900รวมส่ง
1,900รวมส่งเลยใช่ไหม1,900รวมส่งนะครับผมช่วงโปรโมชั่นครับ
ไม่ต้องสต็อกของ
<laughs> ไม่ต้องสต็อกของครับ โอ้โห
หมดกันเลย
นี่แหละพี่น้องที่ต้นทุนนี่สูงนี่เราต้อง มันต้องซื้อนั้นมากึงออก
อืม
กึงทิ้งอ่ะ
อืม
กึงไส้ในทิ้งนะครับมันก็เลยต้นทุนมันเลยสูงหน่อย
อืม
แต่มีความรับประกันครับ รับประกันอะไรพี่สัน
ตำรวจจับ
ตำรวจจับ
เออ
ตำรวจจับนะครับผม
ทำไมอ่ะ ทำไมถึงจับอ่ะ
โบกไง
<laughs>
วินหลังของสยามนี่จะเป็นคัด
อืม ของแท้นะ
ของแท้ครับผม
คนว่าพี่เอาของเทียมมา
นี่หาว่าแท้ไม่แท้ดูกล่องก็รู้ นี่นะครับ นี่ของแท้นะครับผม
เราต้องไปซื้อเยอะถึงเขาจะลดให้อ่ะ
ใช่เราต้องซื้อเยอะๆนะ
ถ้าไปซื้อใบหนึ่งเขาไม่ค่อยลดให้หรอก ซื้อมาทีห้าลูก10 ลูก
เราแบบไปทีแบบเหมามาเลยอะ
อืมหมดอ่ะ
ไปแต่ละรอบนี่ราคาก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม
อืม มีแต่ขยับขึ้นเรื่อยเลยอ่ะ
มีแต่ขยับขึ้นขยับขึ้นนี่ก็ขยับขึ้นโหดนะครับผมทีละ5 บาท10 บาท <laughs> โหดเกิน
5 บาท10 บาทนี่มีผลต่อลูกค้าไอ้ต่อพ่อค้านะ
นั่นแหละ
นะ
เราก็ต้องมาทำนี่อีกใช่ปะล่ะ
อืม
พอวินมัน2ลูกครับลูกเมื่อกี้เรากึงออกไปแล้วมันจะมีไส้ในนะครับผมไส้ในแบบนี้ เราต้องกึงออกนะครับเราเอามาประกบอันนี้พอดี กึงออกตัวนี้นะครับ1,900รวมส่ง นะครับสำหรับหน้า9นะ สนใจก็ติดต่อมาได้ครับ แต่ยังไม่ได้ลงคลิปเลย <laughs> ถ้า3ร่องล่ะ
ถ้าทำ9แล้ว9หรือ8
9
2,200
ถ้าหน้า9 3ร่องนี่ก็ปรับราคาขึ้นอีกเป็นราคา 2,200 นะครับผม
2 10 3ร่อง2,500 8 3ร่อง1,900
อะไรนะ 8 3ร่อง 1,900 4 3ร่องเท่าไหร่นะ ที่พี่บอก
9
1,900นี่เราต้องกึงออกแบบนี้นะครับผม รับประกันครับแน่นแน่นอน ไม่มีหลุด
รู้ได้ไงมันไม่หลุด
พี่โยนให้ดูแล้วไง
โยนใบเดียวนั่นแหละ
<laughs>
ไม่ใช่
อันนี้ฮะ
อะไร
อันนี้เราก็ต้องไปอัดเข้านะ อัดเข้าแล้วเราก็เชื่อมอ้อมครับแน่นแน่นอน จะใส่อย่างนี้เลยครับ โอ้โห มันจะฟิตแบบนี้นะครับต้องอัดเข้า หน้าเก้า นะพี่น้องนะ <laughs> ตอนนี้ก็จะอัดเข้าแล้วครับท่านผู้ชม มือเหล็กอะ
ไม่อัดแล้ว
ไม่อัดเหรอ ดันเข้าเลยนะ
อัดเข้ามันไม่ค่อยอันนั้น ไม่ค่อยตรงอ่ะ
ใช่เหรอ แล้วทำไงตอนเนี้ย
ก็ เอา paper ยัน
อ๋อ paper ตัวเนี้ย
ยังไงมันก็ไม่หลุดอยู่แล้ว
ไม่หลุดหรอกเราเชื่อมไปเนาะใช่ปะล่ะ ครับเป็นการตั้งศูนย์ นี่ไม่มีโบครับพี่น้อง ไม่ต้องห่วงครับถ้าขึ้นแท่งกึ่งแล้วอ่ะ เป๊ะ พอดีครับนี่ไม่มีโบครับ แล้วก็จะทำการเชื่อม แล้วก็ พ่นสี ท่านผู้ชม หน้ากาวนะครับผมสนใจก็ทักแชทมาได้นะครับ แล้วก็เหลือแต่เชื่อมครับเราเชื่อมนี่ก็ไล่เต็มนะครับผม ที่เป็นเสาอยู่เห็นไหมเต็มหน้าหลังครับยังไงก็อยู่ครับไม่ไปไหนหรอก ประมาณนี้ครับไปโอเคครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ